สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ นะคะ ที่เยอรมันตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมาชมอีกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเมืองบาดคุสเซ่นนะคะ ใกล้ๆนัมบวก ดูโบสถ์นี่นะถนนนะเมืองเล็กๆแต่น่ารักมี แม่น้ำซาและไหลผ่านนะคะ
Vierundneunzig sechs, vierundneunzig sechs und die eins. Ich danke schon mal und wünsche eine gute und sichere Fahrt in den Nachmittag. Das Sachsen-Anhalt-Wetter. Ja, wir haben wieder Schwitzwetter, aber noch geht's ja, finde ich. Also wir haben jetzt achtundzwanzig.
Rechts abbiegen in die Friedrich-Ebert-Straße, dann in die nächste Straße rechts abbiegen.
มีธรรมชาติสวยๆนะ เมืองบาส เขาเรียกบาสคุสเซน บาสคุสเซน
Rechts abbiegen in die Schmettaustraße, dann in die nächste Straße links abbiegen.
บาสคุสเซนนะคะ เอาละ
Links abbiegen in die Saalstraße. Sie sind am Ziel, Saalstraße vierzehn. Das Ziel liegt rechts.
อ่าเรามาดูแม่น้ำซานะคะ เอาละถ้ามีอะไรสวยๆเดี๋ยวถ่ายให้มาให้ดูใหม่นะคะ โอ้แม่น้ำซานี่เนี่ยโอ้โหสวยสวยสวยนะ แม่น้ำซา น้ำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเล็กกว่าแม่น้ำไม้ <laughs> เอาละ แม่น้ำซานะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยสวยนะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะถ้ามีอะไรสวยๆเดี๋ยวถ้ามีว่าภาพสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ บ๊ายบาย ดูสิแม่น้ำซาสวยมากๆเลยนะใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  น่าสวยงามมากๆเลยแม่น้ำซา เนาะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Naumburg นะคะ เซนตุ้ม Naumburg เซนตุ้ม Naumburg นี่สิ Naumburg นะคะ Naumburg Naumburg เซนตุ้ม เมืองเล็กๆ
In dreihundert Metern links abbiegen in die Jägerstraße.
Naumburg Zentrum นะคะ อ่ายังยังอยู่ใน Naumburg Naumburg เอ่อ Center อยู่นะคะ Naumburg Center ใจกลางเมืองนัมบวก
Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen.
อ่าตอนนี้อยู่ในชานเมืองแล้วนะจ๊ะชานเมืองของ Naumburg เนาะ ดูธรรมชาติอันนี้อยู่ในฤดู ฤดูร้อนอยู่นะ ยังเขียวชอุ่มอยู่เลยนะ
In achthundert Metern links abbiegen in die Weinstraße, dann in die nächste Straße links abbiegen.
เอาละแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย คลิปว่า เอ่อคิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ